คือนับโดยรวมแล้วอายุของสลัดนี่นะคะ ตั้งแต่วันเพาะเมล็ดนะคะ ตั้งแต่วันงอกเลยนะคะ วันที่ เมล็ดงอกนะคะ จนถึงลงแปลงจนถึงเก็บเกี่ยวนะคะ อายุสลัดต้องไม่เกิน สี่สิบห้า หรือช้าที่สุด ห้าสิบ วันนะคะต้อนรับสู่ช่องภาษาที่ชาแนลนะคะ คลิปนี้เราจะพามาชมนะคะ การใส่ปุ๋ยผักสลัดค่ะ ซึ่งส่วนเรานี่ใช้ ปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าเราทำเกษตรอินทรีย์นั่นเองนะคะ เราจะไม่มีสารเคมีนะคะ ก็จะมาดูว่าเอ๊ะขั้นตอนเขาทำอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วต้องเอ่อใส่ปุ๋ยตอนไหนอะไรยังไงนะคะ วงจรชีวิตของสลัดนั่นเองนะคะการใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำนะคะ นี่คือเราจะพามาดูปุ๋ยของเรานะคะ ปุ๋ยมูลมูลวัวนะคะ มูลวัวนะคะ เราจะเลือกใช้มูลวัวที่ เอ่อที่แห้งแล้วเท่านั้นนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นเนาะ จะแห้งแล้วนะคะ คือหมายถึงว่า เอ่อที่ชื้นๆเราจะไม่ใช้นะ เพราะว่ามันจะมันจะเค็มจัดเกินไปนะคะ มันจะเค็มจัดเกินไปนะคะ จะหมายถึงว่าต้องผ่านการเอ่อขบวนการในการทำให้แห้งแล้วนะคะ เราถึงจะนำมามาใส่สลัดเรานะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการรดน้ำนะจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วนี่นะครั้งแรกต้องให้ฉ่ำๆเลยนะคะ เราก็จะใช้สายยางนะคะรด ใช้สายยางรดนะคะ ให้ฉ่ำๆนะคะ ครั้งแรกเราต้องละลาย ปุ๋ยคอกก่อนนะคะ ดังนั้นเราต้อง รดให้ฉ่ำๆนะ เราจะใส่ปุ๋ยปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอกของเราเนี่ย เราจะใส่หลังจากที่เราเอาสลัดลงแปลงแล้วนะคะ หลังจากสลัดลงแปลงแล้วประมาณสองอาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกแบบนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะคะ ก็อีกประมาณสัก ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะ คือนับโดยรวมแล้วอายุของสลัดนี่นะคะ ตั้งแต่วันเพาะเมล็ดนะคะตั้งแต่วันงอกเลยนะคะวันที่ เมล็ดงอกนะคะ จนถึงลงแปลงจนถึงเก็บเกี่ยวนะคะ อายุสลัดต้องไม่เกินสี่สิบห้าหรือช้าที่สุดห้าสิบวันนะคะเพราะว่าสลัดจะขมเนาะ แปลงที่ใส่ปุ๋ยอยู่นี่เป็นเอ่อ cos นะคะ เป็นเอ่อ green cos นะคะ green cos นี่เป็น green cos ซึ่งเอ่อพันธุ์อื่นมันเมล็ดหมดนะคะก็เลย ก็เลยลง green cos เยอะมากแล้วก็ red red oak นะคะคือสรุปคือ เวลาปลูกสลัดนี่นะคะ เอ่ออายุการเก็บเกี่ยวนี่สำคัญมากเลยนะคะสำคัญมากเพราะว่าถ้าเก็บเกี่ยวช้านะคะเกินอายุเนี่ย มันจะขมนะคะแล้วมันก็จะสลัดทำให้ ทำให้สลัดแบบไม่มี มันไม่อร่อยอะค่ะนะคะแล้วก็ไม่มีใครอยากกินนะมันขมเนาะแทนที่จะหวานกรอบนะกลับเป็นขมไปซะงั้นนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เกินอายุเนาะ ดังนั้นเราต้องคอยคอยนับอายุนะคะนับอายุ หลังจากที่ประมาณนี้นะคะประมาณเราใส่ปุ๋ยนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เราก็จะ ระหว่างรอนะคะระหว่างรอ การเก็บเกี่ยวนะคะเราก็จะ ทำการเพาะเมล็ดรุ่นต่อไปเลยนะคะคือตั้งแต่วันเพาะมาเนี่ยนะคะ เพาะเมล็ดเสร็จใช่ไหมคะแล้วเราเอาเมล็ดลงถาดหลุมนะคะลงถาดหลุมแล้วเอ่อไม่เกินยี่สิบสองวันนะคะเราก็ต้องลงแปลงนะคะลงแปลงเหมือนที่อธิบายก่อนหน้านี้นะคะพอลงแปลงเสร็จ ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะเราก็ เราก็มาใส่ปุ๋ยแบบนี้นะคะใส่ปุ๋ยแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็นับต่อไปอีกนะคะ ประมาณสี่สิบห้าวันแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ มันจะตัดได้หรือยังนะคะตัด ตัดสลัดได้หรือยังนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ช้าสุดก็อย่าให้เกินห้าสิบวันนะคะมันจะสลัดเขาชอบน้ำนะคะอย่าให้ขาดน้ำเลยนะคะ ขาดน้ำก็ไม่ได้นะคะจะทำให้เขาคือเขาต้องการน้ำมากอ่ะพูดง่ายๆนะคะก็ ก่อนก่อนที่เราจะทำการตัดสลัดนะเราก็ต้องให้น้ำเยอะๆนะคะ เดี๋ยวถ้าน้ำน้อยมันก็จะขมอีกนะคะ ที่จะต่อไปก็จะพาไปชมการเพาะเมล็ด เมล็ดเอ่อสลัดนะคะใครที่ต้องการปลูกก็จำเทคนิคเอาไว้นะคะ ตอนเพาะเมล็ดเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะว่า ส่วนผสมของการ เพาะเมล็ดมีอะไรบ้างนะคะแล้ว อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวจะ ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะให้ให้ดูเนาะ อันนี้คือสลัดที่มัน ลงแปลงแล้วมันจะคนละ คนละวิธีการทำเลยนะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเรารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยเอ่อสนับสนุนช่องนะคะ แล้วก็เอ่อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็พบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ